เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น หลังจากเพียงไม่กี่ปีที่ฮีโร่สายเกรียนอย่าง Kick-Ass และ Hit Girl เดินทางเป็นถล่มมาเฟียใหญ่อย่างแฟรงค์ได้สำเร็จ ซึ่งในตอนนี้เอง Kick-Ass และ Hit Girl ก็ต่างกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ โดยการกลับมาเป็นเดฟและมินดี้ตามเดิม แต่พวกเขาก็ยังคงต้องติดต่อกันเพื่อฝึกฝนกันเองอยู่ตลอด เพียงแต่ทางมินดี้นั้นจะยังคงแอบพ่อเลี้ยงอย่างมาคัส ที่อุตส่าห์มาส่งถึงโรงเรียน เพื่อออกไปปราบเหล่าร้ายอยู่เสมอ จะได้สานต่ออุดมคติของพ่อแท้ๆของเธออย่างบิ๊กแดดดี้ได้ ส่วนเดฟเองก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกับเพื่อนๆของเขาอย่างทอดและมาร์ตี้เหมือนเดิม เพียงแต่เลิกเป็น Kick-Ass ไปนานพอตัวแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้ ก็ได้ส่งผลไปยังผู้คนในเมืองเยอะพอสมควร เพราะตอนนี้ดันมีคนพยายามออกมาเป็นฮีโร่นอกกฎหมาย เพื่อเลียนแบบ Kick-Ass เยอะมากๆ แต่ในเวลาต่อมาเดฟก็ไม่สามารถที่จะทนเฉยกับชีวิตประจำวันของเขาได้ แม้ว่าจะมีเพื่อนๆกับแฟนสาวที่น่ารักอย่างเคที่อยู่เหมือนเดิมก็ตาม เขาจึงเข้าไปขอให้มินดี้ลองพิจารณาเอาเขาไปเป็นคู่หูซูเปอร์ฮีโร่ดู และช่วยฝึกโหดให้กับเขาหน่อย โดยเดฟก็ตกลงที่จะยอมรับคำสอนทั้งหมดของมินดี้ทันที และลงโปรแกรมฝึกการต่อสู้จนแข็งแกร่งขึ้นแบบไม่รู้ตัวไปเอง จนในที่สุดมินดี้ก็ยอมรับเขามาเป็นคู่หูจนได้ แต่ในขณะเดียวกันคริสซึ่งเป็นลูกชายของแฟรงค์และเคยมีฉายาฮีโร่อย่างเรดเมสก็ได้ออกมาใช้ชีวิตอยู่กับแม่ในคฤหาสน์สุดหรูตามเดิม แต่คริสนั้นก็จะยังคงผูกใจเจ็บกับความแค้นที่คิกแอสเอาปืนบาซูก้ามายิงพ่อของเขาอยู่ แถมแม่ยังบังคับให้เขาเรียนที่บ้านจนไม่ได้ออกไปเจอใครอีกด้วยคริสจึงเอาความเครียดไปลงที่แม่ ด้วยการเตะเข้าไปที่เครื่องอบผิวแทนของเธอ จนเครื่องระเบิด ส่งผลให้แม่ของเขาต้องตายลงไปอย่างน่าอนาถทันที และทางมินดี้ในตอนนี้ เธอก็ถูกพ่อเลี้ยงอย่างมาคัสจับได้แล้วว่าเธอแอบหนีเรียนออกไปแทบทุกวัน และไม่เคยเข้าห้องตามที่บอกเอาไว้เลย มินดี้ที่กังวลว่ามาคัสนั้นจะสงสัยว่าเธอกลับไปเป็น Hit Girl จึงบอกไปว่าเธอนั้นแอบไปเที่ยวห้างกับผู้ชายที่เข้ามาจีบต่างหากและที่โกหกไปก็เพื่อทำให้มาคัสสบายใจ มาคัสจึงไม่ถือโทษโกรธมินดี้มากนัก และบอกไปว่าคราวนี้เขาจะแค่ตักเตือนเฉยๆ ส่วนทางคริสนั้นก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่เสียแม่ไปแล้ว ตัวเขาเองจะดูเพี้ยนกว่าเดิม เพราะในขณะที่กำลังจัดการกองมรดกอยู่ เขาก็ดันไปเจอปืนพกสุดหรูหราของแฟรงค์รวมไปถึงอุปกรณ์ sex toy ของแม่ของเขาด้วย ซึ่งแม้ว่าฮาเวียที่เป็นคนใช้ของเขา จะขอเป็นคนเอาของพวกนี้ไปทิ้งเอง แต่คริสก็ยังยืนยันที่จะเก็บพวกมันเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ในวันต่อมาเดฟและมินดี้ก็ได้เดินทางเข้ามาในเมือง เพื่อหวังจะลงมาประเดิมภารกิจการต่อสู้กับวายร้ายในพื้นที่จริงๆ โดยมินดี้นั้นก็ได้มอบหมายให้เดฟทำเป็นแต่งตัวหรูๆเข้าไปในซอยคนเดียว เพื่อที่จะได้ล่อพวกโจรออกมาปล้นเขา ซึ่งในตอนแรกเดฟนั้นก็ดูจะสู้กับพวกโจรได้ดีขึ้นมากๆ หลังจากที่ฝึกฝนมาได้ประมาณหนึ่ง แต่เมื่อถูกรุม เขาก็ยังพลาดท่าโดนกระทืบคืนอยู่ดี มินดี้จึงต้องสวมชุด Hit Girl กลับมาช่วยเขาอีกรอบ และก็ตามฟอร์มเดิม Hit Girl ก็ยังคงเล่นบทโหด ใช้อาวุธฆ่าโจรและตัดอวัยวะของพวกมันจนเละเทะ แต่จู่ๆมาคัสก็ได้โทรเข้ามาถามมินดี้พอดี ว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ที่ไหนกันแน่ มินดี้จึงโกหกไปว่าเธอป่วยและได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับมานอนพักที่บ้านก่อนมาคัสจึงตกลงที่จะเดินทางกลับมาหาเธอเพื่อดูอาการทันทีคราวนี้มินดี้จึงต้องรีบซิ่งรถกลับมาที่บ้านของตัวเองให้ทันเวลาก่อนที่มาคัสจะมาถึงและแม้ว่าในตอนแรกเธอจะหลอกมาคัสได้แบบเนียนๆแล้วโดยการเอาผ้าห่มมาปิดชุด Hit Girl ไว้ในตอนนอนแต่เมื่อมาคัสเห็นรอยเลือดตรงคอเขาก็จับได้ทันทีว่าลูกบุญธรรมของเขาออกไปเล่นบทเป็น Hit Girl อีกแล้วคราวนี้มาคัสจึงบอกไปว่าพ่อของมินดี้นั้นได้ฝากฝังให้เขาเข้ามาดูแลเธอก่อนที่จะตายฉะนั้นมินดี้ก็ควรจะเชื่อฟังเขาดีกว่าและควรจะเลิกเป็น Hit Girl รวมไปถึงเลิกยุ่งกับเดฟแบบถาวรสักทีแต่ในเช้าวันต่อมาขณะที่มินดี้ตัดสินใจเดินมาบอกเดฟว่าเธอจะเลิกเป็น Hit Girl แบบถาวรแล้วรวมไปถึงยกเลิกการฝึกทั้งหมดด้วยเดฟก็ดันถูกเคที่เข้าใจผิดว่าเขาแอบคบหากับเด็กนักเรียนม.ต้นจนถือโอกาสเข้ามาบอกเลิกกับเดฟเพื่อตัดความสัมพันธ์ทันทีและในตอนนี้เดฟจึงถูกคนในโรงเรียนเข้าใจผิดไปใหญ่ว่าเขาเป็นพวกชอบกินเด็กไปซะอย่างนั้นแต่ตัดภาพมาที่คริสอีกครั้งหนึ่งในที่สุดเขาก็ตัดสินใจบอกลูกน้องอย่างฮาเวียว่าเขาจะเลือกเป็นวายร้ายฉายา Motherfucker แทนชื่อเก่าอย่างเรสมิสแทนเพื่อที่จะได้สถาปนาตัวเองไปเป็นคู่ปรับกับฮีโร่ในเมืองแบบเต็มตัวส่วนเดฟในคืนนั้นเองเขาก็ได้ตัดสินใจสวมชุด Kick Ass ออกไปทำหน้าที่อีกรอบโดยทำการนัดกราวิตี้ซึ่งเป็นฮีโร่อีกคนในเมืองมาร่วมกันทำภารกิจในฐานะเพื่อนร่วมทีมกราวิตี้จึงบอกไปว่าเขาเองนั้นก็พอที่จะแนะนำ Kick Ass ได้ว่าจะไปร่วมทีมกับสมาคมฮีโร่ได้ที่ไหนซึ่งในคืนนั้นเองทั้งสองก็ดูจะเข้าขากันได้ดีมากๆซะด้วยเนื่องจากในตอนที่ Kick Ass โดนคนเข้ามารุมทำร้ายนั้นกราวิตี้ก็สามารถเข้ามาช่วยเขาจัดการพวกโจรได้แบบไม่น่าเชื่อส่วนทาง Motherfucker ในตอนนี้เองก็ได้ตัดสินใจที่จะออกมาสำแดงอำนาจของตัวเองในฐานะวายร้ายเหมือนกันโดยเริ่มจากการบุกเข้าไปในมินิมาร์ทเล็กๆและปล้นเงินมาแบบหน้าตาเฉยก่อนจะยิงตู้แช่เครื่องดื่มทิ้งด้วยความสะใจซึ่งที่ทำลงไปทั้งหมดนั้นก็เพราะหวังว่ากล้องวงจรปิดอาจจะจับภาพของเขาเอาไว้ได้และเอาเรื่องพวกนี้ไปลงข่าวทางด้านเดฟในวันต่อมาเขาก็ยังคงพยายามที่จะชวนมินดี้มาร่วมทีมฮีโร่กับเขาให้ได้แต่ก็ยังคงถูกปฏิเสธอยู่ดีเขาจึงเดินทางเข้าไปในสมาคมฮีโร่เพื่อเจอคนก่อตั้งที่มีนามว่าผู้พันส่วนมินดี้นั้นก็เลือกที่จะออกไปใช้ชีวิตเป็นเด็กสาวแบบปกติด้วยการออกไปปาร์ตี้ค้างคืนที่บ้านของเพื่อนสาวอย่างบรูคแทนซึ่งแม้ว่าในตอนแรกเธอจะรู้สึกติดติดขัดขัดกับการออกไปทำอะไรแบบผู้หญิงผู้หญิงมากๆแต่เมื่อมินดี้ได้เห็น MV เพลงที่มีแต่ผู้ชายวัยรุ่นหล่อๆแล้วเธอก็เริ่มมีอาการแตกเนื้อสาวออกมาทันทีเพราะเธอปฏิเสธตัวเองไม่ได้ว่าเธอก็ชอบผู้ชายเหมือนกันส่วนทางเดฟในที่สุดเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้พันและฮีโร่คนอื่นจนได้รู้ว่าข้างในกลุ่มนั้นก็มีคนที่มีปมในใจจนออกมาเป็นฮีโร่เหมือนกันกับเขาทั้งพ่อแม่ที่ลูกหายสาวสวยฉายาไนท์บิชที่ออกมาเป็นฮีโร่เพื่อน้องสาวที่ตายไป รวมไปถึงการที่เดฟได้เจอว่ามาร์ตี้เพื่อนของเขานั้นก็แอบออกมาเป็นฮีโร่ในกลุ่มเหมือนกัน มาร์ตี้จึงได้รู้ว่าเดฟนั้นจริงๆแล้วเป็นคิกแอสมาโดยตลอด แต่สำหรับตอนนี้แล้วผู้พันก็ต้องการให้เดฟเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมมากๆ เพื่อที่จะได้ช่วยกันก่อตั้งทุกๆอย่างให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งเดฟก็แทบจะไม่ลังเลเลยสักนิดในการเข้ามาเป็นสมาชิกคนใหม่ ส่วนคริสนั้นในขณะที่ออกไปฝึกการชกมวยที่สนามแห่งหนึ่ง เขาก็พบว่าตัวเองมันช่างไม่เอาไหน และไม่สามารถชนะนักมวยธรรมดาธรรมดาได้ด้วยซ้ำ เขาจึงตัดสินใจที่จะใช้เงินจ้างวานบรรดาคนนอกกฎหมาย ให้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมรวมวายร้ายของเขาแบบไม่เกี่ยงเรื่องเงิน จะได้รวมทีมไปถล่มคิกแอสได้สักที ส่วนทางมินดี้ในตอนนี้ หลังจากมาอยู่แก๊งกับบรูคได้ไม่นาน เธอก็ได้รับการชวนให้ไปอยู่ในชมรมเต้น ซึ่งมินดี้นั้นก็ดันเก่งเกินหน้าเกินตาบรูคและคนอื่นๆไปไกลมากๆ เนื่องจากเธอมีพื้นฐานการขยับร่างกายมาจากการต่อสู้อยู่แล้ว คราวนี้บรูคจึงหมั่นไส้เธอแบบสุดๆทันทีที่เข้ามาขโมยซีนแบบนี้ และในคืนนั้นเองคิกแอสและผู้พันก็ได้รวมทีมกันมาฝึกฝนเรื่องการต่อสู้ให้แน่นยิ่งขึ้น รวมไปถึงการออกไปลาดตระเวนในเมืองเป็นประจำ จนคราวนี้ทีมก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นมามากๆ และผู้พันนั้นก็ดีใจสุดๆที่คิกแอสยอมเข้ามาช่วยยกระดับทีมแบบนี้ แต่ในตอนนั้นเองคิกแอสที่ดูเหมือนว่าจะปิ๊งกับไนท์บิชมาแล้ว ก็ได้แอบพากันไปมีเซ็กส์ด้วยกันในห้องน้ำสาธารณะจนได้ และในวันต่อมาเดฟก็ได้เอาเรื่องของทีมไปเล่าให้กับมินดี้ฟังทันทีเพื่อหวังจะโน้มน้าวให้เธอกลับมาช่วยเหลือกันอีกครั้ง นั่นก็เพราะเขารู้ว่ามินดี้ไม่มีวันเป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆได้หรอก มินดี้จึงประชดด้วยการพาหนุ่มนักกีฬาแถวนั้นไปนัดเดทด้วยกันซะเลย และในคืนต่อมาเดฟและมาร์ตี้ก็ได้พากันไปรวมทีมกับผู้พันและคนอื่นๆในภารกิจ ในการบุกถล่มแก๊งมาเฟียที่ค้ามนุษย์ในซอยแห่งหนึ่ง ซึ่งแม้ว่าในตอนแรกนั้นเดฟและมาร์ตี้จะสงสัยว่าผู้พันที่เคยเป็นมาเฟียเก่าจะเจ๋งจริงตามที่โม้หรือไม่ แต่เมื่อทุกคนบุกเข้าไปต่อสู้กับพวกมาเฟียแล้ว ผลจากการฝึกที่สั่งสมมาก็ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะมาได้แบบไม่ยาก แถมผู้พันยังโชว์บทโหด ทั้งเอาหมามากัดหัวหน้ามาเฟีย และเอาปืนมาขู่เพื่อเค้นที่ซ่อนของพวกผู้หญิงที่ถูกจับเอาไว้ คราวนี้พวกเขาจึงสามารถช่วยผู้หญิงที่ถูกจับมาค้าบริการให้รอดชีวิตออกมาได้ แถมยังเอาเงินของมาเฟียมาให้เป็นเงินตั้งตัวกับพวกเธออีก หลังจากนั้นผู้พันจึงเฉลยไปว่าเขานั้นใช้แค่ปืนปลอมเอาไว้ขู่พวกคนร้ายเท่านั้น คราวนี้คนในทีมจึงยิ่งได้ใจเข้าไปอีก ว่าผู้พันนั้นเป็นพวกคนจริงที่เก่งแบบไม่ต้องสืบเลย และในตอนนี้เองคริสที่ได้รู้ข่าวว่าคิกแอสและทีมกำลังออกมาปราบเหล่าร้ายในเมืองจนโด่งดังแล้ว ถึงยังไม่สามารถรวมทีมวายร้ายได้สักทีฮาเวียจึงบอกไปว่าลุงของคริสอย่างราฟที่อยู่ในคุกยังมีอิทธิพลต่อโลกภายนอกมากๆ บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่คนถึงไม่กล้ามาสมัครงานกับคริส แต่ฮาเวียก็ยังสามารถรวบรวมทีมคนเถื่อนนอกกฎหมายที่ไม่กลัวลุงของคริสมาได้ ทั้งชายร่างเล็กที่ฆ่าคนเก่ง คนเอเชียที่ใช้วิชานินจา รวมไปถึงมาเธอร์รัสเซียสายโหดของจริง อดีตสายลับหญิง KGB ของรัสเซียที่เพิ่งพ้นคุกออกมา ซึ่งเมื่อได้ทีมครบแล้วคริสก็ได้สั่งให้ฮาเวียไปหาชุดมาให้คนพวกนี้ใส่ทันที ส่วนกลุ่มของ Kick Ass และผู้พันในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสมาชิกจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแบบไม่น่าเชื่อ เนื่องจากกระแสของสังคมได้นำพาให้คนที่มีความคิดแนวเดียวกันมาจอยกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเดฟและมาร์ตี้ก็ถึงขนาดไปชวนท็อดให้มาอยู่ด้วยกันในกลุ่มกันเลยทีเดียว แต่ท็อดก็ดันคิดชื่อฮีโร่ขึ้นมาซ้ำกับ Kick Ass และพยายามทำทุกอย่างแปลกๆจนเพื่อนๆนั้นต้องรุมล้อแบบช่วยไม่ได้ คราวนี้ท็อดจึงงอนจนเดินกลับบ้านไปคนเดียว และเลือกที่จะออกไปหากลุ่มใหม่อยู่เองดีกว่า ทางด้านมินดี้ในตอนนี้ เธอก็ได้เตรียมตัวที่จะออกไปเดทครั้งแรกกับหนุ่มนักกีฬาที่นัดเอาไว้ แต่เมื่อรถออกไปแล้ว เธอก็ดันได้รู้ความจริงว่าบรูคและคนอื่นๆในโรงเรียน ได้ทำการหลอกให้เธอมาอยู่ที่กลางป่า เพื่อรุมด่าถึงเรื่องที่เธอบังอาจมาขโมยซีนของบรูคมากเกินไป มินดี้จึงโดนแกล้งโดยการทิ้งเอาไว้กลางป่าคนเดียว และปล่อยให้เธอเดินกลับบ้านเองแบบไม่มีทางเลือก มินดี้จึงเดินกลับไปหาเดฟที่นอนอยู่ในห้อง เพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เดฟก็ได้ปลอบใจน้องสาวคนนี้ไป ว่าถึงยังไงมินดี้นั้นก็จะเป็น Hit Girl ของเขาที่ทั้งสวยและแกร่งอยู่เสมอ และก็อย่าให้คนนิสัยไม่ดีมาทำลายความมั่นใจเหล่านั้นลงไปเลย ในวันต่อมามินดี้จึงเปลี่ยนลุคของตัวเองเพื่อเดินทางไปยังโรงเรียน และเข้าไปช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังถูกพวกบรูครุมแกล้ง ก่อนที่มินดี้นั้นจะเผยความในใจไปทั้งหมด ว่าเธอนั้นเอือมระอากับคนอย่างบรูคที่มักจะเข้าไปดูถูกคนอื่นมาตลอด แถมมินดี้ยังเอาเครื่องกระตุ้นการอ้วกมาไล่จิ้มบรูคและเพื่อนๆ จนทุกคนอ้วกแตกออกมาเพื่อเป็นการแก้แค้นอีกต่างหากส่วนทางด้านเดฟในตอนนี้เองเขาก็ถูกพ่อของเขาจับได้ว่าแอบสวมชุด Kick Ass ออกไปทำงานฮีโร่ทุกคืน พ่อของเดฟจึงต่อว่าเดฟอย่างหนักถึงเรื่องที่ตัวเองนั้นอุตส่าห์หาเงินมาเลี้ยงลูก แต่ลูกกลับออกไปทำงานเสี่ยงๆแบบนี้ คราวนี้เดฟที่หมดความอดทนแล้ว จึงตัดสินใจย้ายออกจากบ้านทันที ส่วนคริสและฮาเวียก็ได้เดินทางไปหาลุงรัฟที่คุกเพื่อฟังแผนงานธุรกิจต่อจากที่พ่อของเขาอย่างแฟรงค์เคยทำเอาไว้โดยลุงราฟเองก็ดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่คริสออกมาทำตัวเป็นวายร้ายกิ๊กก๊อกแบบ Motherfucker เขาจึงมอบบทเรียนว่าคนเลวจริงๆนั้นมันเป็นยังไงให้กับหลานของตัวเอง ด้วยการสั่งให้คนข้างนอกฆ่าฮาเวียที่รออยู่บนรถจนตายทันที เนื่องจากจริงๆแล้วราฟต้องการที่จะให้ครอบครัวทำธุรกิจมืดแบบเงียบๆ แต่ฮาเวียก็ดันตามใจคริสจนคริสมาตั้งแก๊งวายร้ายปัญญาอ่อนแบบนี้ คราวนี้คริสจึงได้ใจไปกันใหญ่ยิ่งกว่าเดิม เพราะเขาดันตระหนักได้แล้วว่าการที่จะเป็นคนเลวจริงๆ ต้องมีความใจถึงและกล้าที่จะฆ่าเหยื่อแบบไม่ลังเล ในคืนนั้นเองคริสจึงสวมชุดเป็น Motherfucker และรวมทีมออกไปไล่ล่าผู้พันที่อยู่กับหมาถึงฐานทันที ซึ่งก็แน่นอนว่าผู้พันนั้นแทบจะสู้กับมาเธอร์รัสเซียในทีมของ Motherfucker ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแถมก่อนจะปิดบัญชี Motherfucker ยังเข้ามาบอกว่าเขารู้ว่าในอดีตผู้พันเคยทำงานกับแฟรงค์มาก่อน แต่ก็ตัดสินใจลาออกมาเพราะอยากมือสะอาด หลังจากนั้น Motherfucker จึงสั่งให้มาเธอร์รัสเซียฆ่าตัดคอผู้พันทันที ก่อนจะเข้าไปไล่เช็คข้อมูลจากเบาะแสในห้อง ว่าเขาจะสาวตัวไปตามล่า Kick Ass ได้ยังไง และการตามล่าตัวไนท์บิชนี่แหละ ที่จะเป็นภารกิจต่อไปของพวกเขา การตายของผู้พันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปในเมืองเป็นอย่างมาก ซึ่งมินดี้นั้นก็ถูกมาคัสสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปยุ่งทันที เพราะทางมินดี้คิดว่าการที่มีคนตายแบบโหดเหี้ยมขนาดนี้ตำรวจนั้นไม่น่าจะตามสืบเบาะแสได้แน่ๆส่วนคิกแอสและคนในทีมก็ต่างกังวลว่างานแบบนี้มันจะโหดไปสำหรับพวกเขาหรือเปล่า และการให้ตำรวจเข้ามาช่วย ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ในวันต่อมามาเธอร์ฟักเกอร์ก็ได้นำทีมไปบุกบ้านของไนท์บิชจนได้เพราะพวกเขาสืบเจอแล้วว่าตัวจริงของเธอเป็นใคร แต่มาเธอร์ฟักเกอร์ที่กะจะข่มขืนเธอ ก็ดันพบว่าตัวเองนั้นเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปแล้ว เขาจึงจัดการกระทืบเธอแทน แต่ในตอนนั้นเองตำรวจก็ได้แห่เข้ามาในที่เกิดเหตุเป็นจำนวนมาก จนมาเธอร์รัสเซียต้องโชว์โหดเข้าไปโซโล่เดี่ยวฆ่าตำรวจคนเดียว ทั้งเอาถังแก๊สโยนเข้าไปในรถ เอาปืนมายิง เอารถตัดหญ้ามาเขวี้ยงใส่ จนท้ายที่สุดเธอก็สามารถฆ่าตำรวจไปได้10กว่าคนแบบชิวๆ และในเวลาต่อมาทางตำรวจก็ได้ออกกฎหมายในการแกะรอย IP เพื่อตามไปจับพวกฮีโร่ทุกคนมายังโรงพัก เนื่องจากตำรวจต้องการตามหาตัวคนที่ฆ่าตำรวจให้ได้ไวที่สุด เดฟจึงโทรไปบอกกับมินดี้ว่าเขานั้นต้องการให้เธอออกมาช่วยปกป้องพวกฮีโร่และตามล่ามาเธอร์ฟักเกอร์ให้หน่อยเพื่อความปลอดภัยของทุกคน แต่มินดี้ก็ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลที่ว่าเธอถูกกักบริเวณอยู่ เดฟจึงตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมไนท์บิชที่โรงพยาบาล เพื่อหวังจะบอกเธอว่าเขาจะออกไปตามล่าพวกวายร้ายให้ได้ แต่ไนท์บิชก็บอกกลับไปว่าเธอคงต้องเลือกออกมาจากโลกแห่งความฝันแล้วล่ะ เพราะสุดท้ายการเป็นฮีโร่ก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นอยู่ดี แต่เมื่อเดฟเดินทางกลับมาถึงที่บ้านแล้ว เขาก็ได้พบว่าพ่อของเขานั้นถูกตำรวจจับตัวไป เนื่องจากถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคิกแอสตัวจริง ซึ่งพ่อของเดฟก็เต็มใจที่จะให้ทำแบบนี้ซะด้วย เพราะเขาอยากจะปกป้องลูกชายของตัวเอง โดยเดฟนั้นก็ได้ไปอ้อนวอนเพื่อบอกกับพ่อของเขา ให้กลับคำสารภาพและออกมาจากคุก เพราะอาจจะมีคนบุกเข้ามาฆ่าพ่อเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าเป็นคิกแอสได้ แต่พ่อของเดฟก็ดันไปเชื่อว่าการอยู่ในคุกนี่แหละที่จะทำให้เขาปลอดภัย และเขาก็ขอแค่ให้เดฟไม่กลับไปใส่ชุดเพี้ยนๆแบบนั้นอีกก็พอแล้ว และในตอนนี้ที่ฐานลับของมาเธอร์ฟักเกอร์พวกมันก็ดันรู้ทันซะด้วยว่าตาแก่ในคุกนั้นไม่ใช่คิกแอสตัวจริง เพราะมาเธอร์ฟักเกอร์เคยเจอกับคิกแอสตัวเป็นๆมาแล้วแต่จู่ๆท็อดก็ดันโผล่เข้ามาในกลุ่มเพื่อหวังจะมาสมัครเป็นฮีโร่ในทีม และเขาก็ได้บอกไปแบบหน้าตาเฉย ว่าตัวจริงของคิกแอสนั้นเป็นใคร เนื่องจากเขานี่แหละที่เป็นเพื่อนตัวจริงของคิกแอสคราวนี้มาเธอร์ฟักเกอร์จึงสั่งให้คนแอบเตี๊ยมกับตำรวจเพื่อส่งนักฆ่าเข้าไปจัดการพ่อของเดฟทันที ซึ่งเมื่อเดฟได้เห็นว่าพ่อของตัวเองนั้นถูกฆ่าไปแล้วผ่านข้อความในมือถือ เขาก็แทบจะทรุดลงไปเลย เพราะรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆ และเมื่อเวลาผ่านมาถึงงานศพของพ่อเดฟ ทางเดฟเองก็ไม่ได้กะจะเอาเรื่องหรือแก้แค้นอะไรแล้ว เนื่องจากเขาไม่อยากจะให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้ ส่วนมินดี้นั้นก็ได้แวะเข้ามาเพื่อขอโทษ ที่เธอไม่ได้เข้ามาช่วยเดฟให้มากกว่านี้เลย แต่ในจังหวะนั้นเองลูกน้องของมาเธอร์ฟักเกอร์ก็ได้บุกเข้ามาในงานศพและยิงระเบิดเข้าไปหลายลูก ก่อนจะจับตัวของเดฟขึ้นมาบนรถ เพื่อกะจะพาตัวไปฆ่าทิ้งต่อ มินดี้จึงโชว์โหดกระโดดตามรถไปและโซโล่เดี่ยวฆ่าพวกลูกน้องของ Motherfucker แบบยกคัน ก่อนจะจับคนสุดท้ายมาเค้นว่าตัวจริงของเจ้านายพวกเขานั้นคือใครกันแน่ และในตอนนี้เอง หลังจากที่ได้รู้ว่าคริสนั้นคือคนบงการทั้งหมด เธอก็ได้ตัดสินใจที่จะกลับมาช่วยเดฟในการปิดบัญชีตามล่าพวก Motherfucker ให้หมด ก่อนจะโทรไปบอกมาคัสว่าเธอจะไม่ยอมฝืนเป็นอะไรที่ตัวเองไม่ชอบอีกแล้ว และการเป็น Hit Girl นี่แหละที่จะเป็นคำตอบสุดท้ายให้กับชีวิตของเธอที่มีพ่ออย่างบิ๊กแดดดี้คอยสอนมาตลอด หลังจากนั้นมินดี้ก็ได้พาเดฟมาเตรียมตัวที่ฐานลับ พร้อมทั้งส่งคำเชิญให้ฮีโร่ทุกคนเดินทางมาสมทบกับพวกเขาด้วย ก่อนจะมอบยาชนิดหนึ่งเอาไว้ให้กับเดฟสำหรับเอาไว้ฉีดตอนที่คับขันกำลังจะตายแล้วจริงๆ เพราะมันจะช่วยให้เขารอดชีวิตมาได้ และในตอนนี้เอง Motherfucker ก็ได้เฝ้ารอให้ลูกน้องของตัวเองพาตัวเดฟมาเพื่อกะจะเอาให้ฉลามกิน ก่อนจะวางแผนออกไปยึดเมืองด้วยตัวเอง แต่ในขณะนั้นเอง Kick Ass และ Hit Girl ก็ได้เดินทางมาถึงฐานของพวก Motherfucker พร้อมกับสมาชิกในทีมจำนวนมาก ซึ่งหลังจากปะทะคารมเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างฆ่าพ่อกันเอง Kick Ass ก็ได้เปิดฉากต่อย Motherfucker ไปแบบเต็มๆ เพื่อส่งสัญญาณให้คนที่เหลือเข้าไปบวกทันที ส่วนด้าน Hit Girl เมื่อเธอได้เข้าไปสู้กับ Mother Russia แล้ว เธอก็ไม่สามารถล้มศัตรูคนนี้ได้ง่ายๆขนาดนั้น เนื่องจากอีกฝ่ายก็เก่งพอตัวเหมือนกัน เธอจึงกะจะเอาเข็มฉีดยาขึ้นมาฉีดตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ Mother Russia ก็ดันดักทางได้ และคิดว่า Hit Girl จะเอามันมาฆ่าเธอ Mother Russia จึงจัดการเอายามาฉีด Hit Girl จนความจริงก็ได้เผยออกมาว่ายานั้นมันคืออะดรีนาลีนที่จะทำให้คนที่โดนฉีดแข็งแกร่งขึ้น คราวนี้ Hit Girl จึงสามารถล้ม Mother Russia ลงได้ ก่อนจะเอาเศษกระจกมากระหน่ำแทงศัตรูจนตายลงไปในที่สุด ส่วน Kick Ass ที่เข้าไปบวกกับ Motherfucker นั้น ทั้งสองก็สามารถสู้กันได้สูสีมากๆ แต่ในที่สุดก็เป็น Kick Ass ที่ได้เปรียบกว่าและล้มคู่ต่อสู้ลงไปได้ และแม้ว่าในจังหวะที่ Motherfucker กำลังจะตกลงไปที่ข้างล่างตึก Kick Ass ก็ได้เอื้อมมือของตัวเองไปช่วยจับไว้ เพราะเอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะปล่อยให้ใครตาย แต่ Motherfucker ก็ดันเลือกที่จะปล่อยมือลงไปเองและยอมตายในบ่อฉลามให้สมกับฐานะวายร้ายแทน จากความเชื่อของตัวเองที่ผิดเพี้ยนไปแล้ว ท้ายที่สุดเหล่าฮีโร่ทั้งหมดก็ได้เข้ามารวมตัวกันเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้พันและกล่าวอำลากันเป็นการส่งท้าย เพราะพวกเขาตัดสินใจได้แล้วว่าจะไม่กลับมาสวมชุดฮีโร่แบบนี้กันอีก นั่นก็เพื่อเลี่ยงความวุ่นวายทั้งหมด หลังจากนั้นมินดี้ก็ได้บอกเดฟว่าเธอจะเดินทางย้ายเมืองไปอยู่ที่นิวยอร์กแล้ว เพื่อทิ้งและลืมเรื่องเลวร้ายทั้งหมดเอาไว้ ซึ่งแม้เดฟจะบอกไปว่าชาวเมืองเมืองนี้นั้นยังต้องการเธออยู่ แต่มินดี้ก็บอกกลับมาว่าแค่มีเดฟอยู่ทุกคนก็อุ่นใจได้แล้ว และการเป็นฮีโร่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งเสมอไป จากนั้นมินดี้ก็ได้จูบกับเดฟเพื่อมอบจูบแรกในชีวิตของเธอให้กับเขาและขับรถจากไป ในเวลาต่อมาเดฟก็ตระหนักได้ว่าเหตุผลที่โลกของความเป็นจริงนั้นไม่ต้องมีฮีโร่ก็เพราะว่าโลกนั้นต้องการฮีโร่จริงๆที่ใครก็สามารถเป็นได้ และคนที่เป็นนั้นก็จะต้องเจ๋งจริงๆ จนทุกคนมาฝากความหวังเอาไว้ เดฟจึงตัดสินใจพัฒนาชุดและอาวุธของตัวเอง รวมไปถึงฟิตร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นสำหรับการก้าวขึ้นไปเป็นฮีโร่ตัวจริงในอนาคต ก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างจะจบลง